แจ้งเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง ไม่ต้องภาพประกอบหรอก บริษัทแม่ของ Facebook คือ เมตา เตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่มาชนกับ Twitter เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ชื่อ Threads นะถ้าอ่านไม่ผิด Threads เพื่อแข่งกับในส่วนของ
ไหนคะ
Twitter ท่านผู้ชมฮะ
อ๋อ Threads ค่ะ
Threads ใช่ไหม
ใช่ แจ้งว่าจะเปิดตัววันพฤหัสบดีวันพรุ่งนี้
หลังจากก่อนหน้า Twitter เนี่ยดำเนินการจำกัดการอะไรยังไงของเขาอะด่ากันระงมเลยด่า
ค่ะ
Twitter วันนี้มาทะเลาะกับ Twitter สักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ เมตาระบุว่าแอปพลิเคชัน Threads จะให้บริการฟรี แล้วก็จะไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับจำนวนโพสต์ที่ผู้ใช้สามารถดูได้ค่ะ ว่ากันว่า Threads จะเป็นที่ที่ชุมชนมารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับทุกสิ่ง
อืม
ตั้งแต่หัวข้อที่คุณสนใจในวันนี้ ไปจนถึงสิ่งที่จะเป็นเทรนด์ในวันพรุ่งนี้
อืม
เห็นว่าแอปพลิเคชัน Threads จะซ่อนอยู่ใน จะซ่อนข้อมูลโทรศัพท์
อืม
ของผู้ใช้รวมไปถึงข้อมูลตำแหน่งการซื้อและประวัติการท่องเว็บค่ะ
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันที่คล้ายๆกับ Twitter
ครับ
ผุดขึ้นมาเยอะเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีหลายอันเลย
ครับ
มี Truth Social ของโดนัลด์ทรัมป์
อืม
มี Mastodon ใช่ไหมคะพี่ฮงอ่านักวิเคราะห์ก็คาดว่า
อืมอืม
Threads อาจจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดที่ Twitter ต้องเผชิญค่ะ
ก็ไม่ง่ายนะ Twitter เขาก็แข็งแรงแต่ตอนนี้มีความโกรธของผู้คนโกรธอีลอนนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ซักเคอร์เบิร์กเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าหยิบยืมแนวคิดของบริษัทอื่นมาพัฒนาจนประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ก็มี Reels นะคะ
ใครใครเขียนข่าวนี้ใช้ความคีนะ
อืม
หยิบยืมความคิดลอกอะไรใช่ไหม
ลอกบริษัทอื่น
ใช่มาหยิบยืมความคิด
ลอกบริษัทอื่น แล้วเอามาพัฒนาจนประสบความสำเร็จด้วย
เรียวไงเรียวอ่ะ
Reels ก็มาจาก TikTok นะคะ ลักษณะคล้ายๆ
อ่า
TikTok ก็คือเหมือนกับลอก TikTok มาแล้วเอามาพัฒนาใช่ไหมคะ
ไอจี Story มาจากอะไรนะ
อ่า คล้ายๆ Snapchat
อื
ไอ จี Story คล้ายๆ Snapchat
ม อันนี้หยิบยืมหรือเปล่าฮะ
หยิบยืมแนวคิดของบริษัทอื่นมาพัฒนา
เออ
ก็คือการลอกนั่นแหละใช่ไหม
เออ เออ
ขณะเดียวกัน Twitter ระบุว่าผู้ใช้งานจำเป็นต้องยืนยันตัวตนก่อน
อืม
ถึงจะสามารถใช้งาน TweetDeck ได้โดยจะเริ่มบังคับใช้มาตรการใหม่ใน
อืม
สามสิบ วันค่ะ
อืมอืมอืม
อ้าวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะ แอปพลิเคชัน Threads ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับการแข่งขันระหว่าง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta แล้วก็อีลอน มัสก์ เจ้าของ Twitter ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมเห็นกันยังไงขณะนี้เรา on air ที่ผมดูอยู่ตอนนี้คือทาง YouTube ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ค่ะ
เห็นยังไง
อืม
สงครามระหว่าง Facebook กับทางด้านของ Twitter น้องไบรท์
ค่ะ
หลายคนผมเชื่อว่าหมั่นไส้ Twitter มากระยะหลังเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเป็นยังไง
อืม
บอกเข้ามาชัดนิดนึงรายการนี้เป็นรายการเดียวที่สามารถจะทะเลาะกับแอปนะเราเคยทะเลาะกับ TikTok มาแล้วทะเลาะกับ YouTube นี่ก็มีบินง่ายไปไหม
ค่ะ
Facebook นี่ก็บ่อย
อืม
พูดถึง Facebook ช่วงนี้เป็นอะไร คือพี่ต้องใช้สองเครื่องแล้ว มันแฮงจากเครื่องมือถือทั้งสองเครื่องเลย
เฟซบุ๊กเหรอคะ
ใช่พี่ถึงอัพน้อย
อ๋
จริงๆเนี่ยมีความพร้อมในการอัพมากแต่มันแฮง
อ อืม
ระบบ Facebook เป็นอะไร
จริงเหรอ
เป็นอะไร
จริงเหรอพี่ฮง ทำไมอ่ะ
คนอื่นเป็นไหม ผมบอกไม่เป็น
คนอื่นไม่เป็น อ้าว ทำไมเป็นที่ <laughs>
ถ้าอย่างนี้ยิ่งมีปัญหา Facebook ตั้งใจจะมีปัญหากับพี่
พี่ฮงว่าไม่ใช่ เป็นที่เครื่องมือถือของพี่ยุทธ
นี่เครื่องใหม่สุดเท่าที่จะมีได้แล้วทั้งสองเครื่องเลย
<laughs>
แต่ว่าจะมีปัญหาเรามาทะเลาะกับแอปกันดีกว่า ใช่ไหมสมน้ำหน้าอีลอน แต่ต้องลองดูนะเมตาก็ออกมาเทรดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชื่อ Threads ค่ะ
อ่ะ ลองดูเรื่องนี้ ลองดูทวิตเตอร์ผู้คนต่อว่าด่าทอกันมากมายใช่ไหม
อืม
นี่ทวิตเตอร์ผมโดนบล็อกสองแอคเลยงงมากรำคาญทวิตค่ะติด limit บ่อยแต่ยังเล่นอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าเอา
อ๋อ ทวิตมันจะแบบ
นี่คุณ
มันจะไวอะค่ะ
คุณได้เป็นทาสเขาแล้ว เขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้นะผมจะบอกให้
อืม
นี่
ใช่ มาร์คจะต่อยกับอีลอน เหมือนเขาท้าต่อยกัน
ฮะ
เขาตกลงว่าเขาจะต่อยกัน แต่ยัง แต่ยังไม่ ไม่ชัดเจนว่าจริงจังแค่ไหนเกี่ยวกับการต่อย <chuckles> อืม
เออ
เขาท้ากันท้าต่อย
นี่ผมก็บังอ่าน
เนี่ยคุณผู้ชมบอก
เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตแล้วนะน้องไบรท์
ค่ะ
เอาเป็นว่าน้องไบรท์ น้องไบรท์มีมือถือที่ติดตามข่าวสาร กับตู้เย็นถ้าต้องเลือกสักอย่างหนึ่งน้องไบรท์เอาอะไร
เอามือถือ
เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> เพราะเราต้องใช้ เราต้อง มันจำเป็นกว่าตู้เย็น
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ทั้งที่อำนวยความสะดวกมันคือตู้เย็นนะ
ค่ะ
เออแอร์
แอร์กับมือถือเหรอคะ
ยอมร้อนเพื่อจะได้เห็นข่าวหรือกูไม่ดูก็ได้กูจะนอนเย็น
เออเออ เอามือถืออยู่ดีค่ะ
นั่นเห็นไหมภาพ
<chuckles> เป็นทาสไปแล้วตอนเนี้ย
มันคือปัจจัยที่สี่อย่างแท้จริงน้องไบร์ท
ใช่
ตัดเอาบางอย่างออกไปเป็นปัจจัยที่สี่แล้วไอ้เรื่องโซเชียลเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าอย่าไปเรียกว่าเป็นการลอกเรียกว่าแรงบันดาลใจ
ฮะ อ่า